ลุง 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 เปิดรายการแล้ว
โอ้ยเต็มไปหมด
อะไรเนี่ยทำอะไรอีกเนี่ย
ไม่ไหวครับผมไม่ได้นอนเลย
ยังไงอะ
เต็มไปหมด
อะไรเต็ม
แย่เลยผม
อะไร
อีหนูนี่ เต็มไปหมดเลย
มิกกี้เมาส์เนี่ยนะ
มิกกี้เมาส์เนี่ย ผมเก็บห้อง2-3 เที่ยว
มันจะมาเหมือนเดิม
นี่ก็สะอาดขึ้นมาหน่อยนึงก็มาตอนรกๆเยอะไปหมด ไม่รู้จะทำไงครับพี่
นี่ ผมมีสูตร
ผม ครับผมนี่แย่เลยพี่
หนูใช่ไหมต้องการไล่หนูใช่ไหม
ครับ ครับผม
มันไม่กลับมาอีกเลย
ฮะ
วิธีของผมนี้จะไม่กลับมาอีกเลยลุง
ทำไงพี่
ไป เดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวทำให้ดู
อยากรู้จริงๆเลย
ปัญหาของลุงเจนนี่นะ
ครับ
มันเป็นปัญหาเหมือนกับเกษตรกรทั่วๆไป
ครับผม
ส่วนใหญ่ตอนนี้มันเป็นฤดูเก็บเกี่ยวใช่ไหมเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วใช่ไหม ก็เอาข้าวไปเก็บไว้เพื่อทยอยไปสีกิน
ฮะ
ปัญหา อันดับหนึ่งเลยที่เจอคือหนูรบกวน มันเข้าไปกัดเข้าไปแทะกระซุงกระสอบกระจุยกระจายหมดแหละ
พี่มีวิธีแก้ไขไหม
วิธีง่ายมากเลยลุง
ครับ
มันไม่ถ้าเกิดว่าทั่วไปที่เราใช้กันก็คือเอากาวมาดักมัน
มา
มันติดยึกยัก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 ้โทษทรมานมันเลย
โอ แพงอะสิต้องซื้อเสียตังค์อะสิ
เสียตังค์ด้วย ส่วนที่สองใช้กับดักหนู
ครับ
ดึงมาปุ๊บปักใส่มืออีก
เคย
ปั๊บ
โอ้ยอย่างเงี้ยไม่ไหว
ไม่ไหวอันตรายอีก
ไม่ไหวไม่ไหวอันตรายครับไม่ไหว
แต่วิธีของเราเนี่ยวิธีของผมเนี่ยไอ้ที่ว่ามีเยอะๆๆนะไปวางปุ๊บไม่กลับมาเลยแล้วง่ายๆด้วยลุง
ครับ ครับ ทำไง
นี่เลยวัสดุเตรียมง่ายๆอย่างนี้เลย
พี่เตรียมมาเลย
นี้
ขวด
ขวด M100 M150 กระทิงแดงคาราบาวแดงอะไรไม่รู้ได้2ขวด
ครับผม สองขวด
เสร็จพอได้2ขวดนี้ปุ๊บ นี่เลย
นี่คืออะไรฉี่อะไร
น้ำมันก๊าซ
นี่น้ำมันแก๊ส
น้ำมันก๊าซ
ถูกแล้ว
น้ำมันก๊าซ หาซื้อได้ไม่กี่บาท
ครับ นะ
น้ำมันก๊าซมาใช้ส่วนที่3นี่เชือก แบบนี้ เอามาเส้นหนึ่ง ถ้าเป็นห้องขนาดที่ของลุงนี่นะห้องเก็บของลุงนี่นะ 2ขวดพอเลยและผมรับประกันหายเกลี้ยงไม่กลับมาอีกเลย
ครับ
อ้าว
เรียกก็ไม่มา
เรียกก็ไม่มา
หนูมาหนูมาหนูมา
โทรยังไม่มาเลย จุดทูบ
ลองดู
จุดทูบ
ลองดูครับ
วิธี มันมี2ขวดใช่ไหม
จับ
ตัด ให้ขาดเลย
แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ
ตัด
ครับ
ตัดนั่น
อืม
ตัดอ่ะ พอตัดให้ขาดปุ๊บเราเอาขวดนี้ กระทิงแดงนี้นะ
อืม
ที่เรามีไว้เนี่ย
อืม
เปิดฝาออก
ครับ
แล้วเจาะรูซะ
อย่างนี้
เจาะรูซะ
จะรู้
เจาะรูเป็นแบบนี้
แอะแอะ
เราร้อยเข้าไปในรูนี้ ลุงร้อยเลย
เอาแล้วพี่
150 ไม่ได้นะต้องร้อย
เอาแล้วพี่
ให้มันโผล่มา
พี่เอา โผล่เยอะไหม
ไม่ต้องเยอะ
ผมจะไว้ขนาดเนี้ยให้มันห้อยลงไป <laughs> พอได้ไหม
<laughs> ได้ยังไงก็ได้เพราะเอา
ได้นะ อืม
ใช้น้ำมันก๊าซนี้ ไม่ก๊าซนี้น้ำมันก๊าซนี้ แกะมา นี่
อืม
เติมเข้าไป เติมเข้าไปเติมสิลุงเติมสิ
เติมผมเติมผมเติมผมเติม
บอกให้ทำก็ทำเติมสิ
ครับผม
แล้วก็บ่นว่าหนูเยอะไม่ได้นอน
อืม
เติมเข้าไป เติมเข้าไปเติมน้ำมันก๊าซเข้าไป
หมดเลยนะพี่
เติมเข้าไปเติมเข้าไปเติมไป ไม่ต้องเยอะอ่ะครึ่งเดียวพออ่ะ
อ่า
โอเคนี่อย่างนี้เสร็จแล้วเรายัดลงไป
อยาก
ยัดลงไป ยัดลงไป ยัดลงไปยัดลงไปยัดลงไป
โอ้เหมือนไส้ตะเกียงนะพี่นะ
ถูกต้องถูกต้องนี่คือภูมิปัญญาชาวบ้านพอได้อย่างนี้แล้วปุ๊บลุงเชน
ครับ ครับ
มันจะเขาน้ำมันจะค่อยๆซึมขึ้นมาซึมขึ้นมาซึมขึ้นมาเสร็จแล้ว
โอ้
เราเอาไอ้2ขวดเนี้ย
ครับ
ไปตั้งไว้จุดที่หนูมันจะเดินผ่านหรือตรงจุดที่คิดว่าหนูจะอยู่หรือตรงมุมกระสอบข้าวมุมอะไรก็แล้วแต่
อืม
ฉุนไหมฉุนไหมรู้สึกฉุนไหมเริ่มฉุนยัง
อืมเริ่มโมโหแล้วพี่
ไม่ใช่กินนี่กินผมถามเรื่องกิน
นะกินอ๋อโอเคครับ
<laughs> โมโหตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
เออเมื่อคืนนะครับ
ไม่ได้นอน
โอ้ยกวนจริงๆครับ
<laughs> แบบนี้ลุง นี่คือภูมิปัญญาชาวบ้านของเราเป็นสูตรที่ไม่ค่อยมีใครเปิดเผยแต่มันได้ผลชะงัดมาก
อืม
ถ้าลุงใช้แบบดักกาวดักทรมาน
ทรมาน
ฆ่ามันบาป แต่ถ้าแบบนี้
ธรรมะด้วยพี่ผมเป็นคนธรรมะ
ธรรมะ
ครับ
ผมธรรมโม
ครับผม
ครับผม
เข้าวัดบ่อย
<laughs> เข้าวัดบ่อยครับผม
ครับผม
วัดโพ
อืม
ไซดอน ถ้าเกิดเอานี้ไปวางไว้ตรงจุดที่หนูมันวิ่งผ่านอะไรเงี้ยพอมันได้กินมันไม่เอาเลยมันเกลียดน้ำมันก๊าซมาก
โอ้โหมัน ต้องลองละคราวนี้
สูตรง่ายๆแบบนี้ไปเราลองไปวางดู
ครับ ครับ
ลุงไปผมจะบอกให้ว่าวางตรงไหนไปห้องนี้
มาดูกัน
นี่เลยมุมนี้เลยลุง
ครับ ยังไงครับ
มุมนี้มุมนี้
ผมวางงี้เลยนะ
มุมนี้ มุมนี้ เข้าไปลึกๆหน่อย อย่างนี้
ครับ
หนูที่มันวิ่งผ่านตรงนี้มาใช่ไหมหรือมันวิ่งอยู่ตามมุมตามซอกเงี้ยนะ
นะ
มันไม่ได้กินฉุนมากเลย
อืมผมก็ได้กินแล้วเนี่ยตอนนี้
เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะไม่อยู่เลยหนูมันจะไม่อยู่เลยอ่ะอย่างนั้นตรงนี้ตรงนี้จุดหนึ่ง
ครับ
ตรงนี้จุดหนึ่งลุง นี่เอาไปวางไว้เลยนี่เลยอย่างนี้เลย นี่วางไว้อย่างนี้ แล้วรับรองมันไม่มารบกวนอีกเลย แต่ถ้ามันเยอะ ลุง
ครับ
ก็หลายๆขวด
หลายๆขวด
ซึ่งมันไม่ได้สิ้นเปลืองอะไรเลย
โอ้
แบบนี้เราไปวางตามมุมตาม
แล้วพี่น้ำมันที่ซื้อมาก็ยังเหลืออยู่เลย
ก็ยังเหลืออยู่ก็ไปทำ
ครับ ต้องไปทำเพิ่มอีก
อย่าไปวางที่ห้องนอนตัวเองนะ
ทำไมครับ
อีหนูไม่เข้าเลย
โอ้ไม่ได้เลยอีหนูฉุนมาก
<laughs> จุนมาก
ครับผม อีหนูฉุน
<laughs> นี่แค่เป็นสูตรง่ายๆนะครับที่
ครับผม
รายการของเราเอามาแบ่งปันใครที่ประสบปัญหาเรื่องหนูรบกวน
ครับ
กระสอบข้าวกระสอบข้าวเปลือกมันชอบมากกระสอบข้าวสาร
ครับ
มันเข้าไปกัดทำลาย
ครับ
ใช้วิธีนี้
ฮะไอ้น้ำมันที่พี่ให้มาเนี่ยมันดีด้วย
มันดียังไงอะ
ครับเพราะมันเป็นน้ำมันกูด
น้ำมันก๊าซ
เฮ้ย ผมได้ยินว่าเขาพูดกันน้ำมันกูดน้ำมันกูด
น้ำมันก๊าซใช้น้ำมันก๊าซนะครับอย่าไปใช้น้ำมันกูด
ครับผม
หรือไม่ใช้น้ำมันพืชไม่ได้นะต้องใช้น้ำมันก๊าซนะครับ
น้ำมันกูด
นี่ทำให้เขาสับสนเนี่ยจะทำให้พี่
เดี๋ยวเด็กไปจำอะไรผิดพลาดอะไรเงี้ย
สูตรก็ไม่ได้ผลอีกไปทำให้เขาสับสนทำไมเนี่ย
ครับ ครับเพราะมันคือน้ำมันกูด
น้ำมันก๊าซครับผม
โอเคโอเค
ครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด
สับปะรด
<laughs> เทปที่แล้วเล่นแล้ว
เล่นแล้ว
ครับ
สับปะม่วง
ผิด Subscribe ครับ
ครับ สับตะไคร้ครับ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วใครที่อยากได้สูตรอะไร
ครับกดติดตาม ครับ
บอกมา
ครับ
คุณมีปัญหาในการทำการเกษตร
ครับผม
บอกเรามา
บอกมาครับ
เกษตรยืนหนึ่งเป็นเครือข่ายแห่งการช่วยเหลือและแบ่งปัน
แบ่งปัน
ด้านการเกษตร ใครที่เห็นว่าคลิปนี้ประโยชน์แชร์ไป
ครับ
ให้พ่อให้แม่ให้คนที่รู้จักคนที่รักเราที่เป็นเกษตรกร
ครับ ครับ
ได้ทราบถึงสูตรพิเศษแบบนี้
ครับ
ถูก
ครับ
ไม่ต้องสิ้นเปลืองประหยัดงบประมาณ
ครับ ใช่
รับรองว่าได้ผลแน่นอนเพราะว่านี่เป็นสูตรของเกษตร
เกษตร ยืนหนึ่ง
เกษตร
ยืนหนึ่ง
เกษตร
ยืนหนึ่ง
Wow.